ครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมาว่าด้วยเรื่องกุญแจนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น Ford Next Gen นะครับ ฟอร์ด แรปเตอร์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นดีเซล วี หก หรือแม้กระทั่งนะครับตัว Wildtrak Everest นะครับ หรือรุ่นใดก็แล้วแต่ที่มี smart นะครับ ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ ตอนนี้ช่างกุญแจเอชินได้มา research และทำกับรถตัวเองนะครับ เป็นซอฟต์แวร์แท้และเป็นรีโมทแท้ของฮอนของ Ford นะครับนะครับ เดิมที่ Raptor จะมี สอง ปุ่มแบบนี้นะครับ ล็อกกับ unlock นะครับ ถ้าเป็นในลักษณะของ Everest ก็จะมีเปิดฝาเปิดฝาข้างหลังได้ เปิดฝาท้ายนะครับ แต่ตอนนี้ช่างกุญแจเอชินมีฟังก์ชันใหม่นะครับ เปิดระบบโดยนำกุญแจเข้ามาใหม่นะครับ ฟังก์ชันก็จะเยอะขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล็อกปลดล็อกนะครับ และ สอง เอ็กซ์ นะครับ เปิดท้ายแล้วก็ล่าสุดมี alarm เข้ามาด้วยนะครับ สามารถกดปุ่ม alarm หรือ panic นะครับ เรียกรถได้อีกนะครับ เราจะทดสอบให้ดูหลังจากที่เราลงโปรแกรมเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ และที่สำคัญตัวนี้สามารถสั่งสตาร์ทจากระยะไกลได้ และสั่งดับระยะไกลได้ ซึ่งสะดวกสบายในการใช้งาน ดีกว่า Ford Pass หลายเท่านะครับ มันจะหน่วงนะครับ เดิมทีเป็นแบบนี้นะครับ ใช้งานได้แค่ สอง ปุ่มเองนะครับ ของเราจะทำให้ดูนะครับ สังเกตเรานะครับอ่ะล็อกสังเกตไฟขึ้นนะครับอ่ะ unlock แต่ถ้าเกิดเราจะสั่งสตาร์ทจากด้านนอกในลักษณะที่เราจอดตากแดดนะครับ กินข้าวอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ เราสามารถสั่งสตาร์ทจากด้านนอกได้นะครับ โดยมีเวลา สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เข้ารถรถก็จะดับเองนะครับ และสามารถสั่งดับรถได้นะครับ เช่นเราจะทดสอบให้ดูนะครับ กดล็อกทีหนึ่งนะครับ แล้วกด สอง เอ็กซ์ นะครับ รถจะสตาร์ทขึ้นมาทันทีนะครับ สังเกตเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นพี่ใหญ่ วี หก นะครับ อันนี้คือระบบไฮเทคของ Ford ที่เรานำเข้ามาและเปิดเองนะครับสำหรับคนที่ใช้รุ่นเดียวกับผมนะครับ Ford Everest Ford Raptor Ford Wildtrak ได้หมดนะครับ ถ้าใครสนใจแบบนี้แนะนำติดตามเราได้นะครับ เราจะสั่งดับไปด้วยนะครับอ้าวสั่งดับกดดับเรียบร้อยนะครับ และที่สำคัญที่เราจะโชว์ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม panic นะครับ กดทีหนึ่งจะไม่ดังกดสองที รถจะมีเสียงนะครับ คือเราจะรู้เลยว่ารถเราจอดอยู่ตรงไหน สังเกตไหมครับ ไฟกระพริบขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดเราจะดับกดทีหนึ่งอ่า นี่คือระบบใหม่นะครับ และที่สำคัญตัวนี้เปิดกล่องแท้นะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ และสามารถเพิ่มจากตัวเดิมได้โดยที่ไม่ลบกุญแจเดิมนะครับ อันเก่าก่อนที่เราจะทำแบบนี้เราต้องลบกุญแจเดิมออกสองดอกนะครับ แต่ตัวใหม่ล่าสุดเราไม่ต้องลบสามารถ add เพิ่มได้ดอกเดียวก็ได้นะครับ ถ้าใครสนใจฟังก์ชันแบบนี้สวยๆนะครับ ติดต่อมาได้ที่ช่างกุญแจเอชินนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ บริการทั้งในและนอกสถานที่นะครับ ขอบคุณครับ